เร่งนิดๆนะครับ เพื่อให้มันถึงสัก60ฉะนั้น ให้สังเกตที่ตัวเลขนะครับ ตัวเลข time ฉีด นะครับของด็อกเตอร์หรือถ้าใครมี Super Connect ก็ได้
Sorry ass DJ.
สวัสดีวัยรุ่นภูธร วันนี้เราก็เอา trick เล็กๆมาฝากสำหรับวัยรุ่นกล่องเดิม นะครับ50 53 56ก็แล้วแต่สำหรับคนที่ไล่กล่องเดิม ก็ต้องมี วิธีมีเทคนิคการดูว่าหัวฉีดพอไม่พอ นะครับ อันนี้พูดถึงกล่องเดิมนะครับถ้ากล่อง remap ไปแล้วบางทีมันอาจจะดูไม่ได้เพราะเราปรับน้ำมันช่วงทรงช่วงท้ายแล้ว อันนี้เราก็ต้องติดเครื่องให้อุณหภูมิ ได้6เกิน60ก่อนอ่ะเพราะว่าก่อน60อ่ะมันจะเปิดเหมือนกับเพราะว่าเหมือนกับเปิดโช้คไฟฟ้าอยู่อ่ะ มันชดเชยน้ำมันให้อยู่ เราก็จะรอนะครับ และสำหรับการติดเครื่องใหม่ก็ ให้ดีก็สักหนึ่ง นาทีก็ได้ให้เพื่อให้น้ำมันมันเลี้ยง เครื่องทั่วเครื่องก่อน ตอนนี้เราก็เปิดนะครับด็อกเตอร์เข้าไปดูอุณหภูมิ นี่เราก็กรอคันเร่งนิดๆนะครับเพื่อให้มันถึงสัก60อ่ะอันนี้60กว่าแล้วเพราะเครื่องมันติดเครื่องอยู่แล้วนะครับมาดูใกล้ๆทีนี้ <coughs> นะครับเดี๋ยวดีจะบอกว่าดูไม่ชัดอีก ผมจะจับกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ดู อุณหภูมิ70แล้วนะครับ GPS 00ดูที่ช่องที่4นะครับอันนี้คือ INJ คือ time ฉีดของหัวฉีดนะครับระยะเวลาที่ยกของหัวฉีด เท่าไหร่นะครับอันนี้เกิน60ไปแล้ว70แล้วเห็นไหมเครื่องร้อนเร็วด้วย ทีนี้มันยังจ่ายอยู่ 3.1 3.1 นะครับเพราะว่าเลย60มาแล้วมันก็ปิดโช้คไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่มันยังจ่ายอยู่ 3.1 3.0 ทีนี้ผมก็ถือว่ามัน ครับ ครับน่าจะมองเห็นนะครับรอบนี้79แล้วยังอยู่ 3.1 นะครับ ฉะนั้น ให้สังเกตที่ตัวเลขนะครับตัวเลข time ฉีด นะครับของด็อกเตอร์หรือถ้าใครมี Super Connect ก็ได้ที่ระยะเวลาการฉีดของหัวฉีดอ่ะที่เขาเรียกว่า time ฉีดอ่ะมันจะลงท้ายด้วย SM นะครับเป็น millisec ฉะนั้นถ้าจ่ายอยู่คือขนาดรถเดิมๆอ่ะรถเดิมๆที่ว่าเขาให้มาของไม่สมบูรณ์อ่ะมันจะจ่าย 2.8 2.7 2.9 ประมาณนี้ อันนี้กระโดดไป 3 เลยเครื่องร้อนเร็วแสดงว่าหัวฉีดยังไม่พอกิน ครับ หัวฉีดไม่พอกินแล้วตอนเครื่องเย็นมันจะเร่งหัวคันเร่ง มันจะบอดนิดๆละวอดนิดๆ แสดงว่า หัวฉีดยังไม่พอกินอันนี้เป็น53ขับเล่น ครับหัวฉีดใส่ไป120แต่บางคัน120บางเครื่องบางตัวนะครับที่มันกินน้ำมันไม่เยอะ ก็ใช้ได้ ฉะนั้นหัวฉีดไล่ตามเครื่องยนต์ติดเครื่องก่อนใส่ไปก่อนหนึ่งหัวแล้วติดเครื่องแล้วก็มาดูเวลา time ฉีดสำหรับกล่องเดิมนะครับ ถ้ากล่อง remap อาจจะดูไม่ได้เพราะเดินเบา น้อยก็จริงแต่ท้ายเรา ไม่พอประมาณนี้ ฉะนั้นก็ ถ้าเป็นรถ modify แล้ว ให้ ไม่เกิน 2.5 นะครับไม่เกิน 2.5 millisec ที่ผมใช้อยู่ประมาณไม่เกิน 2.5 นะครับก็ 2.2 2.3 2.4 2.5 ขึ้นลงอยู่ประมาณนั้นถ้าต่ำกว่า 2.2 อ่ะมันจะหนาเกินไปออกรอบต่ำยาก ก็เป็นผลเสียอีกอย่างหนึ่งถามว่าถ้าไปรอบท้ายมันก็ได้แต่ว่า 2.2 ถึง 2.5 น่ะพอสวย นะครับอันนี้มันก็เร่งแบบแห้งๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันการเวลามันตัด กล่องเดิมมันตัดอ่ะ เขาเรียกว่าตัดไม่ค่อยเป็นคำ ถ้าน้ำมันพอมันจะนั่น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 คือมันจะ เป็นแบบเป็นลูกกว่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆกับวัยรุ่นกล่องเดิมนะครับเครื่องสเปคไหนก็แล้วแต่กล่องเดิมเราดูที่ time ฉีดตรงเนี้ย ถ้าไม่พอเพิ่มถ้าเกินต่ำกว่า 2.2 ก็ค่อยหาหัวฉีดรถเอานะครับเพราะรถเครื่องหนึ่งลูกไม่ใช่ว่าจะใช้หัวฉีดหัวเดียวแล้ว ลงตัวเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับวัยรุ่นภูธรอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ